สวัสดีครับ กลับมากับ iam POM ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง กรองน้ำมันเครื่องครับ จุดที่หลายๆคนนั้นมองข้ามไปนะครับ โดยเฉพาะการออกทริปหรือการตรวจตรวจเช็คสภาพรถนะครับ จุดจุดนี้ถือว่าสำคัญมากครับ ผมจะ แนะนำเพื่อนๆไปดูวิธีการล้างกรองน้ำมันเครื่องของเวฟร้อยสิบนะครับ ไปดูกันเลย เริ่มต้นนะครับ เราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับ เราได้ทำคลิปไว้แล้วคือคลิปถ่ายน้ำมันเครื่อง หนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะครับ ถอดคันสตาร์ทเท้าออกนะครับ การที่จะทำความสะอาดกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยก็ควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปด้วยเลยนะครับ ใช้ เบอร์สิบสองครับ ถอดพักเท้าออกนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แนะนำให้ถอดท่อออกก่อนนะครับ ผมลืมนะครับ นี่คือตัว ที เบอร์แปดนะครับ ใช้อะไรก็ได้นะครับ เบอร์แปดนะครับ ถอดฝาคลัตช์ออก เคาะเคาะเบาๆนะ ออกมาแล้วนะครับ ตรวจเช็คประเก็นกับ สิ่งของต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ดูประเก็นเป็นหลักนะครับ อย่าให้มันขาดเด็ดขาดนะครับ หรือจะเปลี่ยนใหม่เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะครับ เพราะมันจะตกง่ายนะครับ เอาออกมาไว้ดีๆ ถ้ามาร์คเกียร์ใครไม่หลุดก็ไม่เป็นไรนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีจุดและขีดให้ดูนะครับ สามารถดูได้เลยนะครับ เช็คสิ่งของให้เรียบร้อยนะครับ ว่ามีอะไรหายหรือเปล่า จะมีของแบบนี้นะ ประมาณนี้เลย นี่ก็คือภาพด้านข้างนะครับ กรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ทาง ด้านล่างของคลัตช์แรงเหวี่ยงสามก้อนนะเนี่ยเอาออกมาแล้ว โอ้โห เยอะมากครับ ตะกอนขี้เหล็กต่างๆนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ใช้แปรงฟันนะครับ ถูเบาๆครับ มันเป็น เหมือนมุ้งลวดนะครับ ในตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องครับ ช่องค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมแนะนำให้ลองใช้เป็นน็อตแม่เหล็กนะครับ แต่ของผมยังไม่ได้มี ไม่ได้ใช้นะครับ น็อตแม่เหล็ก คิดว่าน่าจะดีกว่านี้นะ เพราะว่ากรองน้ำมันเครื่องนี่คือจุดแรกที่จะดูดน้ำมันไปยังหัวเครื่องและตัวเครื่องทั่ว ทั่วเครื่องเลยนะครับ ถือว่าสำคัญมากนะครับ คนขับรถอย่างเราๆนี่ไม่ควรพลาดกับจุดเล็กๆจุดนี้นะครับ รถพังเพราะแผ่นกรองน้ำมันเครื่องนะ โอ้โห ไม่ได้นะครับ ฝาครอบคลัตช์นี่ก็สามารถถอดออกมาล้างได้นะครับ จะมีตะกอนอยู่ แต่อันนี้ผมไม่ได้ถอดนะครับ ตรงนี้คือจุดสำคัญนะครับ ตอนประกอบมันจะตก ถ้ามีจาระบีนี่ก็ใช้ได้ดีนะครับ เอามาประคองไว้ทาบางๆนะครับ ประคองไว้เนี่ย มันตกง่ายมาก ผมจะสาธิตการใส่แบบไม่ใช้จาระบีให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ตกตลอดนะครับ ใส่ยากมากนะครับ เทคนิคของผมนะครับ คือเหยียบเกียร์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปครับ มันจะมีการยกนิดหน่อย แล้วก็ให้พื้นมันเอียงนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันประคองได้ แล้วก็ลองเหยียบเกียร์ดูนะครับ ถ้าเหยียบได้ก็ถือว่าโอเค นี่ครับ โอเคครับ ถือว่าโอเคครับ ตึงมือ เหยียบเกียร์ได้นะ โอเคเลย หลังจากนั้นก็ประกอบให้แน่นนะครับ ประกอบให้แน่นจริงๆนะครับ ควรใช้อุปกรณ์ดีๆหน่อยนะครับ เพราะผมผ่านมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยังเกิดปัญหาอยู่ แล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปเลยนะครับ จะใหม่หรือเก่าอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่คุณเลยครับ ขอเพิ่มเติมนะครับ ถ้าคุณใช้น็อตแม่เหล็กเนี่ย น็อตน้ำมันเครื่องแม่เหล็ก น่าจะดีนะครับ ผมว่าจะหาซื้อมาใส่อยู่นะครับ จะเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ อาจจะไม่ต้องมาถอดฝาข้างอะไรอย่างนี้ให้วุ่นวายนะ เพราะลำบากมาก ลองสตาร์ทกันเลยครับ เนี่ย ฟังเสียงดูแปลกๆนะโอ้ย เราได้ทำใหม่นะครับ พบสาเหตุคือท่อนะ
โอเค
ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ โปรดกดไลค์ กดแชร์ ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ